สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งฝาไฟท้าย GIORNO นะครับ สีฟิล์มนะครับ นี่ติดตั้งเข้าไปแทนตัวเดิมติดรถนะครับตัวติดรถจะเป็นสีแดงนะครับนี่เราก็จะถอดไฟท้ายมาแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ใช้ ไขควงแบนนะครับ หรืออะไรเป็นแบนก็ได้ครับงัดเนี่ยมันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับล็อกเขี้ยวล็อก1 2 3 4 5 6นะครับ เราค่อยเขี่ยให้มันออกจากล็อกมันนะครับ เขี่ยมันยกแล้วก็ดันไปนิดนึงครับ ค่อยๆดันไม่ต้องดันไปเยอะนะครับเราก็ไล่ไล่ไล่ไป งัด พองัดออกแล้วก็ ค่อยดึงออกมานะครับถ้ามันติดก็งัด ขึ้นมา ก็ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ พอเราออกมาครับก็ติดตั้งตัวใหม่แทนเข้าไปได้เลยนะครับ ติดตั้งเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ พอตรงแล้วก็กดเลยนะครับ กดแล้วก็ ดึงเขี้ยวลงมาล็อกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ